มาครับต่อจากซุนโกคูนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเบจิต้าบลูนะก็เป็นในช่วงที่โคตรเท่นะฟรีเซอร์ก็ตกตะลึงกับร่างนี้นะ แล้วก็การ์ดสวยมากๆนะเบจิต้าการ์ดสวยกว่าโกคูเยอะมากๆนะไอ้โกคูนี่รูปมันไปเหมือนกับอะไรสักอย่างมันผมเคยเห็นแล้วอะแต่ว่าเบจิต้านี่ art ใหม่ โอเค มาดูความสามารถภายในเกมกันเลยดีกว่าครับว่าทำอะไรได้บ้างนะเรามาเริ่มกันที่ การ์ดฟ้านะครับการ์ดฟ้าเนี่ยก็คือถ้าโจมตีโดนศัตรูก็จะติดสถานะโดน damage blast แรงขึ้นนะครับ 30% นะ แล้วก็ทางด้านการ์ดเขียวนะครับจะบวก damage เพิ่มขึ้น 20% นะครับลดค่าการใช้ blast ลง 10 หน่วยแล้วก็ ทำลายการ์ด stride บนมือคู่ต่อสู้ 2 ใบนั่นเองนะครับ มาต่อที่ ability ครับ main ability เนี่ยจั่ว blast ขึ้นมือใบถัดไปครับ มีฟื้นคิแล้วก็บวก damage ด้วยนะ ทางด้าน Unique Ability ครับก็คือเมื่อตัวละครนี้เข้ามาในสนามเนี่ยจะมีการรีคิขึ้นมา 30 หน่วย บวก damage เพิ่มขึ้น 80% นะครับ รับ damage น้อยลง 30% มีความเร็วจั่วการ์ดเพิ่มขึ้น1เลเวลนะ แล้วก็ ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยโดนคู่ต่อสู้โจมตีด้วย Strike หรือ Blast เนี่ย เบจิต้านะครับจะได้ Blast Damage เพิ่มขึ้น 15% แล้วก็ความแรงของการ์ดฟ้าเพิ่มขึ้นอีก 10% เป็นเวลา 30 วิด้วยกันนะครับ ต่อกันที่ unique ที่ 2 นะครับก็คือทุกครั้งที่เบจิต้าโจมตีศัตรูด้วย Strike หรือ Blast นะครับจะได้การรีเลือด 5%ครับฟื้นคิ 10 หน่วยแล้วก็มี damage เพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับแล้วก็ความสามารถด้านล่างนะครับทุกครั้งที่ศัตรูเนี่ยโจมตีใส่เบจิต้าครับจะทำการตัดคีคู่ต่อสู้ 5 หน่วยครับแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดสถานะโดน damage แรงขึ้นอีก 10% นะ โอเคและนี่ก็คือความสามารถทั้งหมดของเบจิต้านะครับเรียกได้ว่าสั้นมากๆนะเป็นตัวละครที่เรียบง่ายแต่แข็งแกร่งนะครับ ส่วนทางด้าน Equipment ครับผมมีแนะนำแค่ชิ้นเดียวนะครับที่น่าสนใจก็มีชิ้นนี้ครับมีการ regen เลือดแรงขึ้นแล้วก็ได้ค่า Strike กับ Blast Damage นะส่วนอีก 2 ชิ้นเนี่ย แล้วแต่เลยครับใครอยากใส่อะไรก็ใส่เนาะโอเคเราไปเจอใน PVP เลยครับ มาครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยอีกหนึ่งรอบ มาซุนแฟมิลี่อะ ปึ๊บโอ้ยไม่ได้ โอ้เปิดมาโดนก่อนตัดขี้ไปก่อนครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็น การ์ดฟ้า ดืบโอเคครับ เปลี่ยนตัวไหม เขาไม่เปลี่ยนนะโอ้แรงแรง โอ้โหครึ่งหลอด มันหมดยุคของลูกแล้วเอาละการ์ดเขียวฮะ เฮ้ยโอ้โหการ์ดฟ้า แสบๆหลบ สายไปโดนหลบได้ครับ สลับโกจิต้ามา สีเราแพ้ทางอยู่ สลับเบจิต้า ดีเลยนิดนึง โอเค ยังไง การ์ดฟ้าเหรอโอเคชนไปก่อน หลบแบบดิจิตอล blast โอเค เอาละขอ test หน่อย blast ไปครับ สายไปไม่เปลี่ยนตัวด้วย Blast ซ้ำไปอีก damage แรงมากนะนี่สีเขียวเนี่ย นี่เบจิต้านะครับนี่สีน้ำเงิน Blast ไปอีกมีการรีเลือด จริงๆความสามารถเนี่ยมันไป คือมันเป็นพี่น้องกับ ซูเปอร์ไซย่าโรเซสีเขียวนะคือโกคูแบ็กแปลงร่างนะ โอเคแตกต่างกันที่การ์ดเขียวนะครับการ์ดเขียวตัวนี้กากกว่านะเพราะว่าเป็นตัว free นะ ไอ <laughs> ตัวนั้น เก่งกว่าตรงการ์ดเขียวนะ แล้วก็ main ability นะ โอ้กด main นะฮะ ปึ๊บหลบ perfect blast ไป สลับ เปลี่ยนตัวไหม เรียบร้อย โห one shot one shot หมดหลอด ไม่ต้องเล่น ปึ๊บ สลับ กด main ฟื้นเลือดครับ เอาละเบจิต้าพร้อมแล้ว สตาร์ทไป สลับ blast เด้งเลือดโคตรแรง โอเคตายครับ แรงอยู่นะผมคิดว่ามัน เอา G14 ดาวน่าจะตัวหลักไหวเลยเนี่ย มาเป็น โอเคทีมยอดฮิตแล้วกัน เข้ามาเลย เสียดายนะมันเป็นสีน้ำเงินนะครับไปทับกับบิวนะครับ แต่ว่าน่าจะแทนกันได้อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ตัวละครตายเกิดกับเลือดเด้งมันไม่ค่อยมีคนนิยมละ แค่ไปเน้นไอ้นี่ละโกจิต้ามากกว่าครับเพราะว่ามัน โกงเกินนะ สลับ สองลูกอย่างนั้นเหรอ จั่วฟ้าครับ ดึบโอเคเข้าไปชก ครึ่งหลอดไหมโอเคเกือบครึ่งหลอด บลัสเอาเลือดคืน ฮึบ สไตล์ ที่หมด กดเปลี่ยนตัวบลัส โอเค อีกหนึ่งทีครับ โอ้อย่างนี้สวยเลยย้ำครับ ย้ำเข้าไป สลับเบจิต้าโอเคมีอีก2ใบเอาละดู damage บอกเลยว่า damage ไม่ได้มาเล่นๆ blast อีกหนึ่งทีความสามารถมันสั้นนะแต่ว่ามันดันเก่งนะฮะคือ นี่แหละสิ่งที่ต้องมี จัวไม้ ฮึบ สไตล์ไป โอเค blast เป็นโกจิต้าครับ จัวไม้ ได้สไตล์หนึ่งใบ เคยโดนตัด combo สลับ ฮึบโอ้เรา perfect ด้วยบอกลาเพื่อนเก่า blast switch ตาย โอเค ฮึบ ต่อย อย่าเพิ่งใจเย็นก่อน โอเคเพื่อนเรามาแล้ว โอ้โหเรา perfect สวยจัด บลาสมาครับดูที่ยูนิเกตโกจิต้าดีๆนะ เอ้า Rising Rush เลยเหรอพี่ <laughs> ทุบมา เตะ ตายไปเนี่ย โหไม่ได้เล่นเลยเบจิต้าผมยังไม่ได้เล่นเลย ยิงมาครับ ตายแล้วตายอีกนะวงแหวนบนหัวไม่รู้จะกี่ชั้นบลัส เอ้าโดน ซ้ำโอ้โหโกฮังมารับครับ ฮึบ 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 โอเคบลัสไปหนึ่งทีครับอ้าวชิบหายละ มันนึกว่ามีอีกหลอดนึง แย่แล้วเกณฑ์หลบไม่มี มีแต่ Rising Rush ฮึบ โอเค โอ้เนี่ยโกจิต้าตอนกดการ์ดเขียวนี่มันหนาขึ้นเยอะเลยนะ แต่ผมจำไม่ได้มัน buff อะไรมั่งจำได้แต่ว่ามัน มีป้องกันเกจหลบป้องกันการ cover พิเศษครับ ลัส หลบได้ครับ สตาร์ทไป เป็นการ regen เลือดด้วยนะ เก็บการ์ดฟ้าไว้ใช้หลบดีกว่า โอเค ได้ก่อน เอาไปครึ่งหลอด สวิช โอ้โอ โอ้ <laughs> ไม่คิดว่ามันจะกดมาเลยนะ บลัส บลัสอีกหนึ่งทีต่อทิ้งไปก่อน ขอจบด้วยเบจิต้า มาอีกแล้ว ฮึบโอเคหลบ perfect สตาร์ทไป กดสลับสตาร์ทไปอีกหนึ่งทีครับอึดมากโอเคน่าจะตายละเปลี่ยนตัว รับบทพระเอกโอเคครับ GG
なかなか楽しめたぜ。
มาเป็นก๊อตคีเหมือนกัน แต่เราเป็นผสมไซย่านะครับ ฮึบ หลบ ไอ้โอ้โหหลบได้ กาจังหวะหลบซ้อนโอ้โห โอ้โห ฮึบอ๋อแย่แล้ว <laughs> แย่แล้วบลัสมา ตัดขี้โอ้เขาจัว ใหม่บลัสมาเจอตัดขี้ครับ ไหลกระแทก โอ้ได้อยู่คิดว่าจะไม่โดนละ จัวใหม่ ปึ๊บ ขี้หมดว่ะ ได้อยู่ครับ สตาร์ทไป จึ๊บ โอ้โหเบจิต้า น่าจะทำอะไรบลัส ปล่อยทิ้งไป ปึ๊บ อ๋อหลบครับ ย้อย เฮ้ย กดเมน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ปึ๊บ บลัส ได้อยู่ครับ โอ้โหแรงมากบอกเลยบิวถึงจะแรงแต่บางนะตัวนี้ทดแทนได้นะแถมเป็นตัว free ด้วย ผมก็จะมาใช้เหมือนกัน <laughs> เอาบิวเก็บไว้ก่อนดาวน้อยเกิน โอ้โห อ้าวได้อย่างนี้ได้เสียครับโดนไปเรียบร้อยตายด้วย สลับมาเล่นสีเบจิต้า เกือบจะบอกสลับมาเล่นสีแดงอะ ฮึบ มีการ์ดฟ้า โอ้โหไม่โดนแน่ๆเลย ลบโอเคบลัสโอเคครับ GG
もうおしまいか？
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับบาย